สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาที่กับเขาค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำคั่วหมูใส่ใบหอมนะคะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ พี่น้องเป็นอย่างเผอิญว่าคั่วหมูค่ะจะเฮ็ดน้ำเอาเจาะหน่อยๆค่ะ พี่น้องบ่หลายนะคะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีหมูติดมันค่ะ พี่น้องเป็นหมูสะโพกนะคะ แล้วก็พริกแกงที่เราโขลกเองค่ะ ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะพริกสดค่ะ พี่น้องซุมื้อนี้เน้นพริกสดเพราะว่าพริกแห้งตำมาไว้ค่ะมันเหนียว <laughs> แล้วก็มีบะเขือพวงใส่ลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เออผักใบแมงลักนะคะ หรือผักอีตูบ้านเฮาเนี่ยค่ะ แล้วก็ใบหอมค่ะพี่น้องก็มีใบบักกูดอยู่หน่อยนึงเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าสบเน้นเป็นไดค่ะพี่น้องเพราะว่ามันจะตีกันกับใบแมงลักนะคะ พี่น้องมาค่ะ ก่อนอื่น เหมือนเดิมค่ะคั่วพริกให้หอมคือเก่าค่ะ พี่น้องนี่แหละคือสูตรสไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะรับเย้าเลยค่ะพริกขั่วจะสิค่ะให้มันหอมเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่น้ำล้างถ้วยลงไปค่ะ ที่เราใส่ถ้วยพริกแกงไว้เมื่อกี้นะคะ พี่น้องเพิ่นคนโบราณเพิ่นว่าเออใส่น้ำล้างครกค่อยสิแซ่บนะคะเนี่ยตักใส่ถ้วยก็เลยน้ำล้างถ้วยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คั่วให้มีกลิ่นหอมค่ะ พี่น้องที่จริงนะถ้าอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ ความฉุนของพริกนะคะชาวบ้านบ้านเฮานี่เพิ่นสิทนกินได้นะคะคั่วอีกจักหน่อยค่อยสิแซ่บค่ะ พี่น้องแต่ว่าอยู่กรุงเทพค่ะ คนไทยเพิ่นบ่มักกินฉุนๆจังซี่ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ แล้วต้นบ้านใกล้เล่มเคียงค่ะ พี่น้องนะคะเพิ่นกินมันแห้ง กินปลาแดกปลาร้ากินพริกกินหยังสินะคะ พี่น้องคนไทยเพิ่นก็สิเหม็นนะคะแต่ข้อดีที่เย้าอยู่บ้านนี้ค่ะ พี่น้อง มันมันอยู่ห่างกันค่ะเขาก็เลยสามารถที่จะเฮ็ดฉุนๆจัดๆหรือว่ากินแห้งๆได้ค่ะ อยู่นี่เย้าสามารถคั่วบักพริกได้เด้อพี่น้องคั่วบักพริกคั่วข้าวคั่วอยู่ในกรุงเทพเนี่ยต้องซื้อแบบสำเร็จเลยค่ะข้าวคั่วสำเร็จบักพริกสำเร็จค่ะบ่สามารถคั่วได้เลยค่ะนะคะบ้านไก่เพิ่นเพิ่นก็บ่มักกินนะคะ พี่น้อง คนไทยเพิ่นบ่มักกิน บางคนนะคะพี่น้องอย่าบ่ได้เหมารวมคนไทยทุกคนค่ะคือจังอยู่นี่ค่ะ พี่น้องบางมื้อยามมื้อแลงค่ะเขาเจ้าสิเผากิ่งไม้เผาถ่านเผาหญ้าเขามีความรู้สึกหอมกลิ่นควันไฟอะค่ะ พี่น้องแต่คนไทยเหม็นให้ปิดบ้านปิดซองปิดเบิดค่ะ แต่ว่าเย้านี่แบบคิดฮอดอดีต ดังเตาถ่านหุงข้าวหม้อหม้อดินหม้อเอ่อเตาถ่านนะคะ พี่น้องบ่ได้ใส่หม้อไฟฟ้าค่ะ มันก็จะมีความหอมของกลิ่นควันไฟค่ะ พี่น้องคิดฮอดบ้านแห้งค่ะนะคะ อันนี้จะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ อันนี้เว้าถึงกับเว้ายาวค่ะพี่น้องเว้าถึงความหลังอดีตเก่าๆนะคะ เพราะว่ายังอยู่ชานเมืองค่ะ ยังบรรยากาศยังเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ก็จะมีการเผาฟืนเผาถ่านเผาหยังเผาหญ้านะคะ พี่น้องหอมนะคะ คือเฮาเลิกเรียนมาสมัยก่อนก็มาดังไฟสิเลยค่ะ พี่น้องนะคะนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเพาะเอาเจาะค่ะพี่น้องน้ำก็เอาเจาะ นะคะแต่หมูเนี่ยบ่ได้เอาเจาะเลยค่ะพี่น้องหมูเต็มที่เลยค่ะเยอะเอ่อและเอาพังผืดนะคะเอาเนื้อที่ติดมันที่เจ้านายเพิ่นบ่ค่อยกินนะคะเพราะว่ามันอ้วนแล้วก็พังผืดมันก็จะประมาณว่า มันเหนียวค่ะเยอะก็เลยเอา เลาะออกมาเห็ดน้ำแล้วก็เอาเนื้อใส่น้ำนะคะพี่น้องเนื้อหมูนะคะเข้ากับบ่แม่นว่าจะเอาแต่พวกนั้นนะคะพี่น้องแต่ว่าก็กินได้แซ่บค่ะ เมื่อกี้ใส่ผงปรุงรสค่ะหลังจากนั้นยายก็จะใส่ปลาร้า หนึ่งทัพพีปลาร้าสำเร็จรูปเนี่ยยายบ่ชอบตรงนึงที่แบบว่า ใส่แล้วน้ำมันดำค่ะนะคะ แค่ให้ใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บค่ะ นี่ค่ะตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ กับข้าวเหย้ากับสวนเวียนสินะคะหมูเห็ดเป็ดไก่สิค่ะ ใส่ชูรสหนึ่งช้อนชา นิดนึงค่ะ หมักหลายใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้องมักไผมักมันนะคะ บางคนใส่ผงปรุงรสแล้วชูรสกับบ่ต้องก็ได้จ้ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรา ต้มไปอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวขอช้อนมาชิมรสชาติหน่อยค่ะหมูเขานี่ข้อดีของเขาคือเขาไม่ต้องเคี่ยวโดนคือไก่ค่ะพี่น้องเพราะว่า ร่วนๆต้มๆกระซุกไปกินได้ค่ะพี่น้องแป๊บนึงนะจ๊ะ อืม แซ่บพี่น้อง พี่น้องใช่ไหมอีกแล้วเขาจะซิมเข้าปากอื้อหือแซ่บหิวแซ่บแซ่บอีหลีค่ะอย่าบ่ได้เว้าเล่นนะคะเพราะว่าถ้าอันใดบ่แซ่บเจ้าก็สปรุงให้เห็นเลยค่ะนะคะ อันนี้ยายก็จะใส่ใบหอมลงไปก่อนค่ะ นะคะผักอีตูนี่ค่ะพี่น้องใบแมงลักนี่ค่ะใส่กับข้าวหลายๆก็บ่แม่นว่าดีเด้พี่น้องเพราะว่ามันจะออกขมๆเฟื่อนๆนะคะ แต่ว่าย่าเสียดายมันนี่ค่ะปากเราถอนออกมาแล้วยายก็เลยจะใส่เบิดนี้ค่ะ มันเกิดหลายแล้วปลูกไว้นะคะขยันปลูก นะคะ ใบหอมนี่ ก็จะเคี่ยวอีกสักนิดนึงเพราะว่ามันแก่ นี่ค่ะ มันก็คล้ายๆกับออมหมูนี่แหละค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะยายก็เลยเอิ่นว่าคั่วหมูเฉยๆนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะต้มใบหอมให้เปื่อยเพราะว่าใบหอมที่เอามาเฮ็ดกับข้าวนี่คือใบหอมที่ลีใบที่ปลายมันเหลืองค่ะพี่น้องนะคะยายก็เลยตัดเอาตัวโคนมันมาเฮ็ด นะคะหลังจากนั้นค่ะใส่ใบแมงลักลงไป สำหรับผู้ใดบ่มักรสชาติขมๆเฟื่อนๆบ่ต้องใส่หลายคือของเหย้าเด้อค่ะเพราะว่าแมงลักยิ่งใส่เยอะยิ่งเฟื่อนยิ่งขมนะคะเอาไว้เฮ็ดมือใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องแต่ของเหย้านี่บ่ฮู้จะเฮ็ดหยังแล้วค่ะ
ใส่น้ำแน่นะยอดหวาย
โอ้มันขมน่ะ ป้าเราว่าให้ยอดหวายใส่น้ำนะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กินนะคะบ่กินขมๆเค็มๆเยาก็เลยบ่ใส่ใส่ยอดหวายก็คือใส่ใบมะระเลยล่ะค่ะพี่น้องเยาก็เลยมักอยู่ใดแต่ว่าน้องๆเขาเจ้าบ่กินนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะคั่วหมูใส่ใบหอมใส่ใบแมงลักหอมๆหอนๆข้นหวนๆค่ะมาค่ะเดี๋ยวยาสิยกออกจากเตาไปตั้งให้เบิ่งหมองแจ้งๆหมองบ่ฮ้อนจ้า แล้วล่ะค่ะเมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดแบบว่าห้านาทีสิบนาทีกินได้เลยค่ะพี่น้องคั่วหมูใส่ใบหอมนะคะแล้วก็ใส่ใบแมงลักหอมๆค่ะ เพิ่มความแซ่บโดยมะเขือพวงอีกหน่อยนึงค่ะ พี่น้องรสชาตินะคะ จะหอมเครื่องแกงก็คือตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดที่ย่าเอามาผัดก่อนค่ะพี่น้องพอแกงแล้วเรียบร้อยสดน้ำมึงเด้อค่ะ หอมหวนหวนค่ะหมูสลับผู้เฒ่าค่อนข้างสิเหนียวแน่นะคะแต่สำหรับผู้แสบผู้สาวนะคะ อาจจะพอดีกินนะคะ พี่น้องนี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะนี่แหละเหตุผลที่ย่าบ่ค่อยเฮ็ดเมนูหมูปานใดเพราะว่ามีแต่คนเฒ่าอยู่นี่นะคะ พี่น้องกินหยังก็ยากนะคะ ก็เลยจะเน้นไก่เพราะเฮ็ดไก่หลายก็ปวดแข้งปวดขาอีกค่ะ พี่น้องก็จักสิว่าจังไดนะคะนี่ค่ะ เป็นเมนูอาหารอีสานง่ายๆบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องมาค่ะเอาถ้วยเอาซ้ำเอาจานเขามาตักกินตักยาค่ะคั่วหมูใส่ใบหอมใส่ผักอีตูหอมๆค่ะ พี่น้องแซ่บๆในกันจ้า